พอพูดถึง Robinhood เนี่ยก็แน่นอนนะคะว่าเรากำลังพูดถึงแพลตฟอร์มที่ให้บริการด้านการขนส่งนะคะซึ่งเป็นบริษัทนะคะที่อยู่ในเครือของทาง SCB นะคะล่าสุดนะคะทางด้านของ Robinhood แพลตฟอร์ม ฟู้ดเดลิเวอรีในเครือของ SCB เนี่ยเปิดบริการใหม่นะคะบริการนี้มีชื่อว่า IntelligenceDashboard นะคะซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลเป็นแดชบอร์ดเลยนะคะให้กับคนที่เป็นผู้ขายหรือว่าร้านค้าที่เข้ามาทำธุรกรรมกับทาง Robinhood นะคะถามว่าแดชบอร์ดนี้มีข้อมูลอะไรบ้างก็มีทั้งยอดขายสุทธิยอดขายรายสัปดาห์ออเดอร์รวมออเดอร์ตามวันเวลาเมนูขายดีเมนูขายดีตามช่วงเวลาจำนวนลูกค้าทั้งจำนวนภาพรวมทั้งเดือนจากเดือนก่อนหน้าเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนประเภทกลุ่มลูกค้าเป็นใครระยะทางและพื้นที่ในการจัดส่งใกล้ไกลอย่างไรรวมถึงคำค้นยอดฮิตของลูกค้าด้วยเพื่อช่วยให้ร้านค้านะคะที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก 200,000 ร้านบนแพลตฟอร์มของ Robinhood เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกแล้วก็นำไปพัฒนารูปแบบในการให้บริการได้ดียิ่งขึ้นนะคะเรื่องนี้คุณเสียนาล่ำซำกรรมการผู้จัดการบริษัท Purple Ventures จำกัดค่ะซึ่งเป็นผู้พัฒนาและก็ให้บริการแอป Robinhood บอกว่าภารกิจหลักเลยของ Robinhood ก็คืออยากจะช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารโดยเฉพาะร้านเล็กๆให้สามารถก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบากไปได้ซึ่งก็ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมในการใช้แพลตฟอร์มมาตลอดระยะเวลา 1 ปีนะคะล่าสุดก็เลยไปร่วมมือกับทีม SCB D Bank ค่ะเป็นหน่วยงานด้าน Digital Banking ภายใต้กลุ่มไทยพาณิชย์เนี่ยแหละค่ะในการนำขีดความสามารถด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกหรือว่าการใช้ Data มาพัฒนารูปแบบการให้บริการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับร้านค้าลูกค้าแล้วก็ไรเดอร์ด้วยซึ่งตอนนี้ร้านค้ากว่า 200,000 ร้านที่เปิดให้บริการบน Robinhood เนี่ยสามารถนำข้อมูลในแต่ละร้านเนี่ยนะคะไปใช้ได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยจะได้ไปเกิดประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นการบริหารสต็อกวัตถุดิบตามเมนูยอดนิยมการบริหารจัดการการขายตามช่วงเวลาที่ขายดีหรือการสร้างแคมเปญการตลาดที่ตอบโจทย์พฤติกรรมและความต้องการของลูกค้านะคะร้านค้าที่สนใจแล้วก็อยากจะใช้บริการ Intelligent Dashboard นี้นะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะวิธีการคือให้พิมพ์ @robinhoodshop นะคะเพื่อเพิ่มเพื่อนไปในการแอดไลน์นะคะจากนั้นเนี่ยก็ไปกดสรุปการขายประจำเดือนจากร้านค้าเพื่อไปลงทะเบียนรับข้อมูลนะคะที่เป็นแดชบอร์ดเนี่ยจากทาง Robinhood ระยะแรกเนี่ยบอกว่าจะเปิดให้บริการกับบุคคลธรรมดาก่อนนะคะแล้วค่อยขยับมาให้บริการกับประเภทนิติบุคคลซึ่งก็จะเป็นการบริการที่เกิดขึ้นในเฟสถัดๆไป ส่วนคุณชาลีอัศวะธีรธรรมรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน D-Bank ของทาง SCB ค่ะบอกว่าโลกธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมี Data นะคะหรือว่าข้อมูลเนี่ยเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเลยก็เลยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูล Intelligent Dashboard ที่ทีมงาน Customize มาให้สำหรับแต่ละร้านโดยเฉพาะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการแล้วก็ช่วยยกระดับร้านค้านะคะด้วย Data Literacy ให้ผู้ประกอบการมีความรู้ความเข้าใจนำข้อมูลมาใช้เกิดประโยชน์สร้างยอดขายได้และเข้าใจพฤติกรรมและความต้องการลูกค้ามากขึ้นรวมถึงที่สำคัญคือบริหารจัดการต้นทุนอย่างสต็อกวัตถุดิบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรไม่ว่าจะเล็กใหญ่นะคะหรือว่าคนทำงานฟรีแลนซ์ต้องการนะคะเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็ต่อยอดในการบริหารจัดการธุรกิจได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตอนนี้แพลตฟอร์มอย่าง Robinhood เขาก็ทำให้เบ็ดเสร็จเลยนะคะเราแค่หยิบข้อมูลที่มีอยู่ไปวิเคราะห์แล้วก็บริหารจัดการซึ่งก็น่าจะช่วยทั้งเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนแล้วก็สร้างยอดขายรวมถึงแคมเปญต่างๆที่จะทำได้ตอบโจทย์และตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ